Hey hey เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวยักษ์ที่บ้านเขาโล้นอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรค่ะ
คิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
สวัสดีครับก็รายงานสดตรงบ้านเขาล้นแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น พิธีเปิดนะครับพร้อมๆกับแถลงข่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวบานนะครับต้องบอกว่าจากวันนี้นะครับไปจนถึงเดือนตุลาคมนะครับทุกท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ทุกวันดอกกระเจียวบาน มีอยู่ทั่วไปนะครับแต่ว่าดอกกระเจียวบาน ใหญ่ยาวนะครับจะอยู่ที่บ้านเขาล้นแห่งนี้ครับผม สำหรับกิจกรรมในเดือนตุลาคมนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์อยากเชิญชวนนะครับว่าในห้วงเดือนตุลาคมก็จะเป็นเทศกาลออกพรรษานะครับก็จะมีกิจกรรมไหว้พระนะครับตักบาตรรวมไปถึงเรื่องของการ วันออกพรรษานะครับคือนั่นคืองานเทศกาลตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งทั้งสองจังหวัดนะครับนครสวรรค์กับพิจิตรเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในห้วงเดือน สองถึงสี่ ตุลาคมนะครับยกตัวอย่างที่ทับค้อแห่งนี้นะครับวัดพระพุทธบาทเขาทรายนะครับก็จะจัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ตุลาคมนะครับเช่นกันครับที่นครสวรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัด คีรีวงศ์นะครับหรือว่าวัดเขากบก็ดีนะครับก็จะมีกิจกรรมในห้วง เทศกาลออกพรรษาครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงหรือว่ากรุงเทพมหานครเดินทางมาไหว้พระทำบุญในห้วงของเทศกาลออกพรรษานะครับที่นครสวรรค์พิจิตรครับ
คิดถึงเมืองไทยอ่ะโอ้อยากออกไปเที่ยวกับเขาบ้างอ่ะ เฮ้ยเบื่อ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 เก็บกระเป๋าเลยดีกว่าเนี่ย ไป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 
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย